สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราเจอกับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เราพาท่านมาอยู่ที่อำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนนะฮะ อันนี้ก็คือเจ้าของสวนนะครับรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ เจ้าสวัสดีเจ้า เจ้าชื่อสุพรรณตันวิรัตเจ้า เป็นเจ้าของสวนนี่เจ้า
ครับ อันนี้คือสวนลำไยใช่ไหมฮะที่เมื่อก่อนเราปลูกลำไยมาก่อน
สวนลำไยเจ้า เจ้าปลูกลำไยมาก่อน
ครับพื้นที่ประมาณกี่ไร่ครับ
พื้นที่ถ้าในโฉนดก็20ไร่ แต่ถ้านอกโฉนดก็ประมาณ30ไร่เจ้า
อ๋อรวมประมาณ30ไร่
เจ้าทั้งมะม่วงด้วยนะเจ้า
ประมาณ 30ไร่ ครับอ๋อมีสวนมะม่วงสวนลำไย
ทั้งมะม่วง ค่ะ
อันนี้ก็คือไม้ฮวงหัวลี่นั่นเองนะครับฮวงหัวลี่ที่คนจีนเขาเรียกนะฮะคนจีนก็จะใช้ภาษาจีนเนี่ยเรียกว่าฮวงหัวลี่
เจ้า
ตัวนี้ก็เป็นทั้งไหหลำทั้งเวียดนาม นี่เป็นสายพันธุ์ที่มาจากของพ่อเลี้ยงคิดใช่ไหมฮะ
เจ้า
ของพ่อเลี้ยงคิดก็มาจากหงมู่ไทยแลนด์ทั้งหมด
ค่ะ
นะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยได้มาส่งเสริมนะครับให้พ่อเลี้ยงคิดเนี่ยได้ ปลูกสายพันธุ์ของหงมู่เราเนี่ยปลูกไปเยอะมาก 12,000 ต้นนะฮะก็ปลูกที่สวนใหญ่ของพ่อเลี้ยงคิดแล้วตรงนี้ก็เป็นพนักงานที่ทำงาน ที่โรงงานใช่ไหมครับ
ค่ะ อยู่ในปริชาติไหมไทยเจ้า
อ๋อปริชาติไหมไทย
เจ้า
อันนี้เป็นของพ่อเลี้ยงคิดเป็นอีกธุรกิจหนึ่ง
อีกธุรกิจหนึ่งค่ะ
อีกธุรกิจหนึ่งที่ก็ทำนะฮะพ่อเลี้ยงคิดแนะนำอะไรยังไงบ้างครับตัวนี้
คือแม่ของโอ๊กกับเมืองเนาะ
ครับ
พ่อเลี้ยงคิดบอกว่าเราปลูกต้นพยุงเนี่ย คือที่ไหนเราก็ปลูกได้เราแบบจำเป็นต้องมีพื้นที่โล่งๆนี่นะเจ้าเราปลูกเสริมไปในสวนลำไยสวนมะม่วงนี่นะเจ้าปลูกได้หมด
ครับ ตรงไหนที่พอจะมีพื้นที่ว่าง
ค่ะปลูกได้ แม่ก็เลยว่ามันก็ดีเราก็เอามาเสริมเพราะว่าเราไม่ต้องการดูแลนักนะเจ้าอย่างแม่นี่ก็คือตัวคนเดียว
ครับ ครับ
คือดูแลไปตามภาษาของแม่ยิงอะเจ้า
ครับครับ
ไม่ได้ดูแลอย่างนักเลยเจ้า
ถามว่าปลูกยากไหมฮะตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยมันเหมือนที่พ่อเลี้ยงคิดบอกไหมว่า ปลูกไปเอายังไงมันก็รอดปลูกตรงไหนก็ได้จริงไหมฮะ
จริงค่ะ
จริงนะฮะ
แม่บ่เคยรดน้ำมาเลยนะเจ้า
ตั้งแต่ปลูกมาไม่เคยรดน้ำ
ไม่เคยรดน้ำเลย
แล้วเคยมีดามไม้มีอะไรเหมือนที่พ่อเลี้ยงคิดทำไหมแบบที่นู่นไหม
ตอนแรกๆดาม
ครับ
ตอนต้นเล็กๆนะฮะ
ครับ
แต่ต่อมาแม่ไม่ได้ดามเลยเพราะแม่ไม่มีเวลา
อ๋อไม่ค่อยมีเวลาเยอะ
เจ้าและคนงานก็หายากตัวเจ้าจะไปหาไม้มาดามอะไรอย่างเนี้ยเจ้า
แล้วก็ ตัดแต่งกิ่งบ้างไหมครับเนี่ย
แต่งกิ่งแต่งค่ะ
แต่งช่วงแรกนิดนึง
แต่งช่วงแรกนิดนึง
ช่วงแรกแต่พอโตไปแล้วก็ปล่อยอันนี้คือปล่อยแล้วมั้งเนี่ย
ค่ะ ก็ปล่อย ค่ะอันนี้คือปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้ว ที่ทิ้งใบอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมที่ทิ้งใบอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในฤดูหนาวอยู่นะครับเป็นต้นเดือนกุมภาพันธ์
ค่ะ
ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับที่เรามาถ่ายคลิปกันตอนนี้ต้นเดือนกุมภาพันธ์ยังถือว่าหนาววันนี้ก็ยังหนาวอยู่นะครับยังหนาวอยู่ยังไม่เข้าแล้งแต่มันก็จะถึงฤดูที่ผลัดใบนะครับสำหรับไม้พยุงเนี่ยฮวงหัวลี่ปีหนึ่งเขาจะผลัดใบครั้งหนึ่งผลัดใบก็จะเป็นช่วงประมาณฤดูแล้งของทุกๆปีนะครับแบบนี้คล้ายๆยางพารานะฮะเขาจะสลัดใบเนี่ยช่วงเดียวกับยางพาราเลยก็ประมาณนี้กุมภามกรากุมภามีนานะครับช่วงนี้แล้วก็จะมีใบใหม่แตกขึ้นมา หลายๆต้นนะครับกำลังเพิ่งจะทิ้งใบ โกนไปหลายต้นเลยนะฮะตัวนี้ก็ทิ้งใบแต่ยังไม่หมดนะครับแล้วก็มีต้นด้านหลัง คุณแม่ครับที่ปลูกไปกี่ต้นแล้วฮะ
ปลูกไปในสวนนี่มี120ต้นจ้ะ
120 ต้น
ค่ะ
สายพันธุ์มาจากหงมู่ไทยแลนด์ทั้งหมด
ค่ะ
นะครับ
หอมโมไทยแลนด์ทั้งหมด
ก็อันนี้นะครับเป็นไม้เศรษฐกิจตัวใหม่นะครับตอนนี้มาแรงมากนะครับเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยเขามีปลูกกันทุกจังหวัดแล้ว เราก็ได้ไปดูแลเกษตรกรผู้ปลูกนะครับทุกๆจังหวัด ในประเทศไทยวันนี้ก็มาถึงลำพูนเนี่ยรอบที่ประมาณรอบที่10แล้วนะฮะเยอะเราก็มาบ่อยบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ก็คือบริษัทที่ดูแลทำธุรกิจเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่ครบวงจรนะฮะฮวงหัวลี่ก็คือตั้งแต่การผลิตต้นกล้านะครับการนำเข้าสายพันธุ์ที่ ได้รับใบอนุญาตนะครับถูกต้องตามกฎหมายไซเตสนะครับแล้วก็หน่วยงานไซเตสของประเทศไทยเนี่ยรับรอง อย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกต้นหมายถึงที่ท่านเห็นทุกต้นเนี้ยนะครับที่เราส่งเสริมให้เกษตรกรไทยปลูกทุกต้นแบบนี้คือส่งออกได้ทุกต้นนะฮะทุกต้นนี่ขึ้นทะเบียนมีใบตีตาขึ้นทะเบียนเรียบร้อยนะฮะ อันนี้แนะนำ คุณแทมครับรบกวนแนะนำตัวนิดนึง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อภควดีมูลไซคำค่ะ ชื่อแทมค่ะ เป็นผู้จัดการอยู่สาขาลำปางค่ะ ถ้าสนใจก็เข้าไปดูได้ที่แปลงค่ะ หรือโทรสอบถามเบอร์ 082-203-8642 ค่ะ
เราเดินทางมาที่ศูนย์ลำปางนี่เดินทางมาทางไหนบ้างครับถ้ามี ท่านใดสนใจอยากจะไปที่ศูนย์ของเราเนี่ยไปยังไง
ถ้ามาจากเชียงใหม่นะคะ เราก็จะเลยสภ.ห้างฉัตรค่ะ ให้ไปยูเทิร์นตรง เวิร์กแก๊สค่ะ มันจะอยู่ขาขึ้นเชียงใหม่ค่ะ จุดเด่นของเราจะคือมันจะมีซุ้มปูนปั้นค่ะ อยู่ข้างๆร้าน แต่ถ้ามาจากทางในเมืองลำปาง มันก็จะอยู่ซ้ายมือ เลยปตท.มาประมาณ 2 กิโลค่ะ
ก็พูดง่ายๆว่าอยู่เยื้องๆตรงกันข้ามกับปั๊มสภ.ห้างฉัตร
ค่ะ
ตรงข้ามเยื้องๆกันนะฮะก็ไม่ได้ตรงกัน 100% แต่ก็อยู่ประมาณแถวๆนั้นแหละ
ค่ะไม่ ค่ะประมาณแถวนั้น
ก็โทรถามได้นะครับโทรติดต่อได้แล้วของคุณแทมเนี่ยดูแลเกษตรกรแถวนี้ มีเกษตรกรปลูกเยอะไหมครับแถวจังหวัดภาคเหนือเนี่ย
เกษตรกรปลูกเยอะค่ะ ถ้าของเราหน้าแล้งก็หนูแนะนำให้เปลี่ยนไส้ถุงก่อนค่ะ เราดูแลแล้วทีนี้เราก็มาลงปลูกตอนหน้าฝนค่ะ ปลูกได้ทุกหน้าค่ะ
ปลูกได้ทุกฤดู
ปลูกได้ทุกฤดูค่ะ
ครับการปลูกนี่ไม่ยุ่งยากอะไรเนาะให้คำแนะนำได้ตลอดเวลา
ไม่ยุ่งยาก ได้ค่ะ
ขอเบอร์โทรอีกครั้งครับ
ค่ะ 082-203-8642 ค่ะ
ครับไม้ฮวงหัวลี่นะครับถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจที่มีมูลค่าเพิ่มสูงที่สุดราคาแพงที่สุดในบรรดาไม้เศรษฐกิจทุกตัวในประเทศไทยตอนนี้นะครับถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดแล้ว แล้วก็ไม่ต้องรอผลผลิตจากดอกผลอะไรตัวนั้นไม่ใช่ผลผลิตนะครับผลผลิตของเขาก็คือไม้เนื้อไม้ในลำต้นเพราะฉะนั้นการที่ผลผลิตเป็นเนื้อไม้แบบนี้นะครับเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปรีบขายนะฮะถ้าอย่างลำไยเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยถึงฤดูเก็บก็ต้องเก็บถึงช่วงเวลาเก็บต้องเก็บอย่างมะม่วงถึงเวลาเก็บต้องเก็บนะฮะถ้าเป็นไม้ผลอย่างอื่นไม้ชนิดอื่นที่เก็บอย่างกล้วยอย่างเงี้ยถึงเวลาเก็บต้องเก็บนะฮะแต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็เป็นเนื้อไม้ข้างในถ้าราคายังไม่สูงมากเราก็เก็บไว้ขาย ในปีหน้าปีถัดไปซึ่ง รอจนกว่าราคาสูงขึ้นมาถึงจะขายก็ได้หรือถ้าท่านทิ้งไว้นานๆยิ่งนานยิ่งแพงนะครับตัวนี้เป็นไม้เศรษฐกิจราคาแพงที่แพงที่สุดในบรรดาไม้ทุกอย่างแล้วนะครับก็จะเป็นทางเลือกใหม่สำหรับเกษตรกรที่ปลูกลำไยอยู่อย่าง สวนนี้นะครับที่ปลูกมาก็คือปลูกแซมสวนลำไย เราก็ไม่ได้กระทบกระเทือนกับลำไยใช่ไหมฮะ
บ่กระทบเลยเจ้า
นี่แบบสบายๆเลย
แบบสบายๆเลยค่ะ
สบายๆนี่ก็โตของเขาไป
โตของเขาไป
ลำไยเขาก็มีผลผลิตออกได้แถวนี้ยังมีผลผลิตออกได้เหมือนเดิมไม่ได้มีปัญหาอะไร
ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ลำไยมะม่วงเหมือนเดิม
กล้วยนะฮะก็จะมีกล้วยปลูกแซมก็จะพอมีรายได้จากกล้วยด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นการใช้ประโยชน์จากพื้นที่นี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับท่านใดที่ยังมีพื้นที่ว่างเปล่านะฮะไปปลูก ไม้ผลไม้อะไรที่ตัวเองเคยปลูกมาใครทำการเกษตรแบบเลี้ยงสัตว์นะครับเลี้ยงสัตว์เป็นปศุสัตว์เลี้ยงนู่นนี่นั่นนะครับแนะนำอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้ใครที่เลี้ยงแพะอยู่เลี้ยงวัวอยู่ไม่กินนะครับแพะกับวัวไม่กินนะ ไม่กินไม้ชนิดนี้คือเราไปดูเกษตรกรที่แถวภาคอีสานนะครับเขาปลูกไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยแล้วเขาเลี้ยงแพะไปด้วย หญ้าโกนหมดครับทุกอย่างเขากินหมดแพะกินหมดยกเว้นไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยใบออกมาเยอะเลยแต่ไม่กินนะฮะเพราะใบชนิดนี้มันจะค่อนข้างฉุนนิดนึงแพะไม่ชอบนะครับพวกแพะพวกอะไรไม่ชอบมันก็ดีอย่างคือเราสามารถที่จะไปเลี้ยงไว้ในฟาร์มที่เขาเลี้ยงแพะเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรได้เลยโดยที่ได้ประโยชน์2ทางปุ๋ยนะครับก็ได้จากมูลแพะมูลวัวก็จะมา
แค่กินหมด ค่ะ
ทำให้เป็นปุ๋ยตัวนี้ และตัวนี้เจริญเติบโตได้โดยที่แพะแกะอะไรเราก็เลี้ยงให้มันโตไปนะครับมีรายได้ประจำมีรายได้ เสมอสม่ำเสมอแต่ตัวนี้อีก10 ปีข้างหน้ามีรายได้นะครับตัวนี้อายุกี่ปีแล้วครับที่ปลูกมา
ปลายปี63อะปลายปี62อะค่ะปลูก62 แล้วก็นับ63เนาะ
ปลายปี 62ก็นับ63 63 64ก็ประมาณ2 ปี
2ปีจะเข้า 3
2 ปีเส้นผ่าศูนย์กลาง2 นิ้วนะครับสำหรับผมดูเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ประมาณ2 นิ้วก็ถือว่าโตตามมาตรฐานนะฮะ ตัวนี้การเจริญเติบโตของเขาก็คือ1 ปี 1 นิ้ว2 ปี 2 นิ้ว3 ปี 3 นิ้วตัวนี้ที่เราดูนะครับเราดูจากข้างล่างขึ้นมาประมาณ30 เซนเนี่ยเราก็จะมาวัดว่าเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่เส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ2 นิ้ว ถ้า2นิ้วเนี่ยถือว่าตามมาตรฐานนะครับ2ปี2นิ้วถือว่าตามเกณฑ์มาตรฐาน แล้วเราจะสามารถที่จะขุดขายได้ในปีที่10คือไม้ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง10นิ้วประมาณนี้นะครับ10นิ้วประมาณนี้ก็สามารถที่จะเอาขุดออกมาแล้วก็แซะกระพี้เอาเฉพาะแก่นไม้ ส่งไปขายยังประเทศจีนได้เลยนะครับ อันนี้บริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับรับประกันแน่นอนว่าเข้าแก่นทุกต้นนะครับเป็นสายพันธุ์ที่ดีที่เราคัดมาอย่างดีที่สุดแล้วนะครับว่าเข้าแก่นแน่นอน 100% แล้วก็ มีใบรับรองสายพันธุ์แน่นอน 100% ขึ้นทะเบียนกับไซเตสของประเทศไทยเนี่ยแน่นอน 100% แล้วก็สามารถที่จะส่งออกได้ทุกต้นให้ความมั่นใจกับเกษตรกรได้นะครับปลูกไม้ราคาแพงเนี่ยยังไงก็ ไม่เสียแน่นอนนะครับปลูกไม้ราคาแพงยังไงก็สามารถสร้างรายได้ก้อนโตในอนาคตให้เราได้แน่นอนอย่างสมมติสวนนี้นะครับ120 ต้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ 120
120 ต้นเนี่ยถ้าตีขั้นต่ำเลยนะครับตีขั้นต่ำเลยถ้าต้นละ 10,000 บาทนะฮะอันนี้คือเป็นเราตีราคาขั้นต่ำ ราคาเทียบเท่ากับพยุงไทยเลยไหมในอายุ10 ปีเนี่ย120 ต้นก็จะเป็นเงินอยู่ประมาณ1,200,000 บาทนะครับ1,200,000 บาทเนี่ยอันนี้เป็นราคาขั้นต่ำแต่ถ้าสมมติราคามันสูงขึ้นไป2เท่าตัวก็จะอาจจะเป็น2ล้านกว่าบาท มันก็ยังเสริมนะครับเสริมเข้าไปกับรายได้ที่เราได้จากลำไยอยู่แล้วได้จากมะม่วงอยู่แล้ว เป็นรายได้เป็นเงินออมก้อนโตยิ่งถ้าเกิน10 ปีขึ้นไปราคายิ่งมูลค่าเพิ่มสูงกว่าไปนะครับ15 ปีมูลค่าเพิ่มก็2เท่า ของราคา10 ปีนะครับก็เป็นการสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับเกษตรกรแล้วก็เป็นทางเลือกใหม่ๆให้เกษตรกรท่านที่ทำการเกษตรมามีหนี้สินล้นพ้นตัวหรือว่าล้มลุกคลุกคลานราคาสินค้าทางการเกษตรมันไม่จูงใจมันไม่ดึงใจเลยทำอะไรมาก็เจ๊งทำอะไรมาก็ราคาถูกทุกอย่างนะครับลองหันมาดูตัวนี้ตัวนี้แพงแน่นอน มูลค่าเพิ่มสูงแน่นอนแพงแน่นอนปลูกง่ายแน่นอนแบบนี้ ปลูกง่ายนะครับ
ค่ะปลูกง่าย
100% ว่าปลูกง่ายนะฮะอันนี้คือคนปลูกจริงเลยตั้งแต่ปลูกมาไม่เคยรดน้ำ
ไม่เคยรดน้ำ
จริงเลยฮะอันนี้ไม่ได้เคยรดน้ำเลยมีโรคแมลงเยอะไหม
ไม่มีเลยค่ะ
สรุปแล้วง่ายสุดๆปลูกลำไยยังยากกว่า
ง่ายสุดๆค่ะ
อันนี้จริงๆนะครับ
ต้องมีพ่นยา
หลายๆสวนที่เราไปดูมาเอาจริงปลูกลำไยปลูกมะม่วงนี่ยังดูแลเยอะกว่านี้เลยนะฮะยากกว่านี้อีก
ดูแลเยอะ
แม้แต่ปลูกกล้วยนะฮะถ้าท่านดูแลไม่ดีนี่กล้วยนี่ยังลำบากกว่านี้อีกต้องแทงหน่อทิ้ง
ค่ะ
ต้องดูแลอย่างดีอัดปุ๋ยอัดน้ำใส่อย่างดีนะครับกล้วยก็ดูแลอย่างดีเหมือนกันแต่ต้นนี้ไม่เคยรดน้ำเลยนะครับแต่ปุ๋ยใส่มั่ง
ปุ๋ยใส่มั่ง
ปุ๋ยใส่มั่งนะครับเป็นเรื่องธรรมดาก็เราให้ปุ๋ยลำไยแล้วก็มาให้ปุ๋ยตัวนี้ด้วย
เน้นปุ๋ยคอกค่ะ
ปุ๋ยคอกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ปุ๋ยคอกแล้วปุ๋ยวิทยาศาสตร์
มูลสัตว์ ค่ะนิดหน่อย
ปุ๋ย นิดหน่อย
ค่ะ
ก็ให้ปุ๋ยลำไยก็มาให้ปุ๋ยตัวนี้ด้วย10 ปีผ่านไปนะครับหวังว่า10 ปีผ่านไปเนี่ยจะทำเงินให้เจ้าของสวนนี้ได้เยอะนะครับหลักล้านบาทเหมือนกัน นะครับขอบคุณมากที่กรุณาให้บริษัทหงมู่ไทยแลนด์เรามาถ่ายทำรายการที่นี่นะครับฝากด้วยนะครับผู้จัดการแทมนะครับฝากด้วยนะฮะถ้าท่านใดที่สนใจ
ค่ะ
ที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่เข้าไปดูใน Google นะฮะเข้าไปดูใน Google กดคำว่าไม้ฮวงหัวลี่ก็ได้นะครับศูนย์ลำปาง ก็จะมีนะครับขึ้นมาเลย แล้วก็ ใน YouTube นะครับมีช่องทาง YouTube ท่านใดที่อยากเห็นสวนอื่นๆบ้างนอกจากสวนนี้นะฮะสวนอื่นๆที่เราเคยไปดูแลเกษตรกรในเขตภาคเหนือหรือทุกภูมิภาคในประเทศไทยกดค้นหาคำว่าไม้ฮวงหัวลี่ก็ได้นะครับคุณโต้งไผ่ยักษ์ก็ได้นะครับอันนี้เจอแน่นอนทางเราทำคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับเป็นพันๆคลิปเยอะมาก เป็นพันๆคลิปนะฮะก็มีช่องของดร.เจษฎานะครับแล้วก็ของคุณโต้งไผ่ยักษ์ลองกดดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่กรุณาติดตามรับชมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ